สมซื้อแพ้วพ้าวอีหลีเนาะ คันได้จับไม่หนีบ่หูจักหมองลง
โอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย สาธุเป็นอีหลีนะแม่
มึงจะทำทาคือไหนอีหาว
คอยเพียแม่หาน
เอาไม่ได้กูไม่ได้หานตี
บัว
เอาไว้ให้คือกันเนาะ
เอาไม่กันนะ
หนึ่งต่อสาม
แม่นหยังละบัดนี่
โอ๊ยเอาตอนนี้พี่น้องทางบ้านกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหี้ยกูติดเหรอ
แม่นหยังต้อมแม่นหยัง
อย่าง
เอาเมียมึง
เอา ให้แม่ติละ
ไผเป็นเมีย เอาอย่าเอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวนี่เราต้องสังเกตไหมเด้
อ่า
สังเกตเมียหรือต้องสังเกตทายาง
เออ
ให้ยังไหน
ไผสิยางคือแม่มาเฮา
เออเอา
ไปทั้งบุญไปทั้งบุญไปทั้งบุญ
ทางไหน
ไปทั้งบุญ
เออ
กูจีนั่งเบิ้งคักๆน่ะ
อีลุยมันก็เห็นคือขักเราลุยคนพ่อเศร้าหรอดิ
นี่มันเล่นแม่มันอย่างดอก เป็นอีดีนะแม่ยิ
เฮ้ยหัวหน้าจังบอกไปเนาะ
เขา ฮะ
เป็นไอ้เมียเป็นยุติ
เอากะเมียไอ้ตัวน้อยบ่เมียที่เมียแตกฟ้าฟ้าที่บ่เห็นเป็น
ป้าโถลองคักลองแน่ปันเขาว่องเจ้าของคักแน่โลด
กะวงแพ้วพ้าวสิบ่ให้แพ้วพ้าวลองสิให้มาติลอง
โอ้โอ้เป็นตาจ้างเป็นตาจ้างพี่โอ้
โอ้ย
คนมา
หวัดดีพี่
ว้าย
มันหยังพ่อ
งูเห่า
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปกันเด้อ
ใส่ล่ะ
นี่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 
เอามันยังบาน
งูงู
งูอยู่ใส่
งูงูนี่
โอ้ยมันบ่แม่นงู
เอียง
มันเป็นเครื่องประดับแหม
ที่
คันงูก็บ่เป็นงูธรรมดาเด้
งูหยัง
งูผิด
ตายอยู่ดอก เอาค่อยๆนั่งมานั่งพี่กลางๆพี่มันถึงพี่น้องจะไม่เห็น
โอ้ยนางใส่เขาก็เห็นผู้บักใหญ่หนึ่ง
กูยันกูบังมึง เอาสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านกันแล้วกันค่ะช่วงนี้เป็นช่วงขำขันก่อนนอนกันแล้วกันค่ะ คนสีหัวเขาบอกว่า
หัว
พี่น้องหัวซอยเด้อค่ะ พี่น้องทั้งบ้านค่ะ
ผู้ใดบ่หัวก็ไปหาหมอ
20,000ปันนี่บ่หัวกูก็ถึงเงือจุนเอาหัวตะไปก็ได้บ่ต้องหัวเบิดหมู20,000นั่นนั่งมึงเสือ ได้ยินข่าวว่าวงแพ้วพ้าวนี่ ลูกน้องหนีเบิด กูเลยสิมาเคล่นหานักร้อง จากเอาเพชรขึ้นจากขี้ตมให้เมือง
เค้นหานักร้องบ่แม่
เออ
เจ้าก็ที่ไปตั้งวงเองละบ่
มึงอย่าเบาอีหา
เฮ็ดหยัง
เขาสิว่ากูเป็นตัวชนวนอีกแล้วนี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณที่มากินมาทานนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ กูฝากเนี่ย
เอาจากคือว่าถือเอา
ฝาก
เอากูไม่ได้สวนเลยเพราะมาถือมาหอยข้อถือไว้เห็นอย่าง
เพื่อนให้เฮาก็คล้องให้เพื่อนอาทิตย์หน้าเพื่อนสิบ่คล้องให้เฮา
ให้กูก็ฝากไว้จะเป็นอหย่างกระทั่งให้กระทั่งกูก็เบิกธนาคารมาแบกไว้ตรงเงินกูนั่น ของเงินกูเบิกอยู่ธนาคารกองไอ้นี่อยู่ ที่หานักร้องมึงร้องเพลงเป็นบ่มึงห่างไม่มาโดนนี่
เป็นแม่เป็น
เป็น
เป็น
เป็นสูเป็นบ่ เปิดไม่นะอีขี่ขาเขาเอ้ยเนาะ ผู้ให้
ไม่ตาย
ผู้ให้จะมาไม่บอก
Cheers.
ตีแล้วมาตีแล้วตีแล้ว
โอ้ยมาใส่ส่งผมเห็ดปวกเถ่ามาใส่เถอะเนาะเห็ดสูบสูบอยู่ เดี๋ยวแม่สิปั้น
สิปั้นนักร้องปั้นตุ๊กตาผีบ่
ปั้นนักร้องลูกแต่ว่าปั้นมึงก็คือแล้วอีตุ๊กตาแต้งแก่
แม่นหยังแม่ตุ๊กตาแตงแก่
ตุ๊กตาบายสารน่ะนะ
อ๋อ
มานี่มึงร้องเพลงเป็นบ่ให้
ไอ้ก็เป็น
กู คันกูจับมึงสิเปียที่กูบ่นี่
แม่เบิ้งข่อยเนี่ยพวกงามหนึ่ง
กูอยากมึงเปียติดมือกูซิดบ่ออกน่ะนะ
คนเดี๋ยวนี้
ร้องเพลงโอ้ยอิมเปรตเด็กก็ลุกว่าบอกกูร้อนอยู่
ให้ร้องเพลงอีหยัง
ร้องเพลงคนละเพลง
คนละเพลง
คนละเพลง
เออมึงร้องเพลงหยัง
แม่มันบ่น
กูเห็นมึงคิด
เอาข้างซื้อก็ได้
ข้างเสือ
อ่า
เอาไม่ต้องเอาเบิดเอาต้อมองเอาต้อมองมัน
มอง
มองมันมีแห้งเลย
ไอ้อุ้ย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 บ่อ๋อโอเคโอเค
นี่ละนี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยว มึงฝ่าเถอะบักภาคมึง
อย่าด่าผัวคอย
ให้มูตูยานั่งสักก้อนนี่
อีหยังอย่านั่ง
เคลียร์
บนอยู่ปฐมมันนี่
เออเอาอีลุยมาเรียน มึงจะร้องเพลงอย่าง
เอากับขั้นหูล่ะเนาะ
ขั้นหู
เออมันว่าคันหูไม่รู้เป็นอะไรนั่นดิ
บักลาสิร้องเพลงอย่าง
อี
โอ้ย สิมาบักลาหยัง
โอ้ยเดี๋ยวมึงหนาเงาสิ่งเด็กอยู่เนาะ สิร้องเพลงอย่างหนู
อันปัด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 นะแหม
เพลงอย่าง
อีหยังปัดปัด
เสียขาดบ่
โอ้ย อันแอลปัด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 แอลลั่นปัดแหมโอ้ย
โอ้ย ยี่ ตลกไม่ได้คือตลกไม่ได้คือให้
มันปึกคัก
เสียขาดว่าสัน
เอาบันดังปัด
โอ้ย
จะปวดหัวบ่แม่
ตลกเสียขาดกับพี่โอ้ย เอาลองอาจารย์อาจารย์ เอาอุ้ยกันนะ
อุ้ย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 
พ่อพ่อพ่อ เราในซ้ำนี่จะเรียนหลายหลาย มึงลองมาที่มึงลอง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เออ ที่เธอ
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เว้ย
เออได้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 
พ่อซ้ำนี่พ่อ
มีแม่แล้วโอ้ โอ้ยกูสิขาลอยเขามึงดีสิลุย กูสอนแต่อยู่สวนเหรอเด้วังกูยางง่วงกับยางมาหากูยางไปอีกใกล้ๆกัน โอ้คุณ
โอ้จะเป็นคือเนาะ
ปากโอ้ตักแสดงนี่ดีเต็มร้อย ไม่เอาไม่ลง ให้ใส่ไม้น้ำกูตัวเดียว เพื่อท่านกับท่านแต่ว่าเป็นสามชาติเด้เปลี่ยนอีไรบ่อีไรร้องบ่ถือนี่คือตี เข้าใจบ่
เอาดีๆนะอีแพรรี่
โอ้ยมาเก็บแต่ตำรวจต่ำยังมาตายอยู่ บ้านเมียเขาตายของกันของบ้านตายยังรอดเฉยกูมาเงือแห้งแท้ หนึ่งสองอาจารย์สามชาติอาจารย์ เอาเร็วคนนี้ดูเอาเร็วคนนี้ดู ไม่น้ำกูไม่น้ำกู
อุ้ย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 
กันหูไม่รู้เป็นอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กันหูแล้วลั่นปัด
อีเฟรมึง อีแพรรี่มึงต้องมีสติ มึงไปหัวอีหยังโอ้ยตา
เดี๋ยวป้าแม่ขอเจ็บท้อง มึงก็ลอกคักลอกแดงก็จังลอกสูงก็จังเป็นลอกลองลองคู่ดิเว้ย
อย่าอย่า
เพลงกูอีหยังก็
อีรถ
โอ้โอคันหู โอคันหูเนาะ
เอาทางพี่บ่ดิเอาไหมอาจารย์อาจารย์อะไรลูก
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด คันหูไม่รู้เป็น
อุ้ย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 
คันหู
สติแพ้ดีสติไม่รู้ มึงมีสติบ่
เอ้ยหามึงแล้วสิบ่จบซ้ำ
เพลงกูอีหยังก็
คันหูคันหู
หู
โอ้ได้
มึงไปคิดเนี่ยแท่งผู้ใดกูถามกันน่ะ โอ้ยเอาไม่จานเอาไม่เอาดีๆเด้ออย่าขายหน้าขายตาเด้อ
ปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัด ขันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมา
อุ้ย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 
ขัน
โอ้ย
อีแพรรี่ แพรรี่มึงมีสติตี
ก่อยเปลี่ยนเพลงได้บ่แม่
อีหยัง แต่จังสี่มูมึงกับมาส่วนไปอยู่น้ำอีขี่ขาเอ้ยเนาะ มึง
จังบ่ก็บ่ข่อยไปนำ
กูบอกแล้ว ให้มึงตัดสินใจดีๆสติเปลี่ยนหม่องห้ามเป็นหม่อง
เปลี่ยนหม่องเออย้อนว่าหม่องนี่แหละเขาจังร้องบ่ถือ
ยังลาอยู่อาจารย์เอามาอีกรอบหนึ่งก็นะ อีเพลี่
ให้คอยหาจังหวะทุกคนได้แม่
เรามึงไปจับมึงคือว่าลอง
ให้หาจังหวะทุกคนเอาไหม
เอาไปลูกพี่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หา ลันปัดลันปัด
มึงยังสิไปตอนมันเป็นน้ำหมองอีเลยอีลุยมาอยู่กลางดูลุยลุยมาอยู่กลางดู
แม่มึงเอ้ยมาหยาดเพลงกูแม่มึงอย่าง
ว่าไปนอนมองกันละ
การที่เขาที่ไปตั้งวงใหม่นี่คือเขาเนี่ยเขาต้องให้มันสู่เขาทั้งใด
ให้สู่พวกเก่าให้ได้
เออ
เพราะว่าเหมารถมาไว้แล้ว
เจ็บของเลยบ่
ตีสี่ทุกคน
ใจบ่ขาเบียดปัญหานี่กูสิบอก
บ่ได้จ่ายเดี๋ยวนะมันปิดเฟซน่ะ
แม่มึง
อาจารย์อีกรอบด้วยอาจารย์
ขันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสัก
อุ้ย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 
ขันหู
อุ้ย
ขันหู
อุ้ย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 
ขันหู ปัดแอบ
ปัดปัด
ลุยลุย
ของกู เราไปญาติเพลงโมทำไมล่ะหญิง
เรามันคือปัดหน่อยโคตรแล้ว
มึง
โอ๊ยเจ็บท้อง
ถือของผู้ใดถือไปสักก้อนนี่
มันคือปัดหน่อยแท้
มึงมาแย่งของกูเลย
เงื่อนไขนะสู
เงินกลัว
เอาสู้เชียร์กันเองแล้วกูบ่หูเด้อ เอาดีๆเอาดีๆเนี่ยง
อย่าเฝ้าแม่
นั่นกูบอกแล้วตัว หอยเอาอีกเปียงแคนออกมา เออเอาไปฝากผัวไป
ที่รักเอาไปเนี่ย
เอา เสียงผู้ใด
เสียงผมนี่แหละ
เอาไหมบัดนี้นั่งสักวัน
อุ๋ยแล้วเนาะกูอุ๋ยแล้วเนาะ
เปลี่ยนทาง
ปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลัน ขันหูไม่
อุ้ยอุ้ย
ขันหู
อุ้ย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 
ปัดปัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปัดขันหู
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว มึงสิไปปัดน้ำเอาให้หยัง มึงมาฟังติแพ้นี่แล้วนี่
แล้วมึงลองแห้งหาเมียมึงบอก กูว่าลองค่อยๆมันสวนหูกูแหม่
มึงก็ร้องเพลงมึงตีแล้ว
จากแล้วมันต่ำใส่หูกูตุบๆอยู่เนาะ
บ่คือดอกแม่
แมนอยู่
บ่คือข่อยว่าบ่คือ
โอ้ย ยางตายกูออกแล้วบัดนี้
ว่ามันยางตาย
นี่หยัง
เงี้ยคักๆกันแล้ว
น้ำเลี้ยงสิ เอาสิ
เอาจังได
เอานี่ไอ้
ใส่ละไอ้
ทะเลตัวงูเถอะบัดนี้ จะเป็นจองกรรมจองวิตะเอียงมันหนีบค้อนไว้เนาะ นาง เล่นหลายบ่ได้เด้เหี่ยวสิเหี่ยอีกขึ้นมาขึ้นเด้
หยอดแล้ว
ตี อุ้ยชุ่มช่ำแล้วบัดนี้ชุ่มช่ำแล้วเด้บัดนี้ เป็นตัวอย่างบ่ดีต้องร้องเพลงให้มันใจมันจบ
ต้องให้มันจบเป็นว่า
แมน
เอาสิ
เอาไหน
ให้สองคนนี่ร้องก่อนซะ
เออ
ค่อยๆเบิ่งเชิงก่อน
เออเอาเข้าไป